ประสบการณ์ที่เราทำมาเนี่ยปัญหาสุขภาพของคนไข้ที่มาพบคุณหมอมากที่สุดเลย อย่างของคุณหมอเป๊กคุณหมอเป๊กบอกว่าลงพื้นที่ในส่วนของ กองทัพใช่ไหมคะ
ครับ
ปัญหาต่างๆที่เราได้พบส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรบ้างคะถ้าเกิดให้จัด3ลำดับ
ครับ
ปัญหาที่เราเจอ
ครับก็ในส่วนของคลินิกทันตกรรมภาครัฐเองนะครับสิ่งที่จากประสบการณ์ส่วนตัวและกันที่เจอบ่อยก็จะเป็นงานพื้นฐานเลยครับมาด้วยปัญหาฟันผุนะครับปัญหาโรคเหงือกหรือว่าฟันผุมากจนต้องถอนฟันแล้วนะครับก็อันนี้น่าจะเป็นถ้า3อันดับแรกก็น่าจะเป็นงานประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งลักษณะที่พบเนี่ยก็ น่าจะสอดคล้องกันกับในภาพรวมประเทศด้วยว่าจริงๆของไทยเราเองเนี่ยส่วนใหญ่คนมารับบริการด้วยงาน รักษา
อืม
นะครับเป็นส่วนใหญ่อย่างสำรวจในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มันมี ช่วงแรกๆเลยเราแบบรักษาประมาณ 90%
ค่ะ
ครับแล้วก็ส่งเสริมป้องกันอีกแค่10กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นว่าตัวเลขมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
นะครับก็คือเริ่มหันมาทาง prevention หรือว่างานส่งเสริมป้องกันมากขึ้นคือแทนที่จะรอให้เจ็บให้ป่วยให้ปวดถึงไปหาหมอวันนี้คนไทยเริ่ม
ค่ะ
ไปเช็คกันเร็วขึ้นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพประเทศเนาะแต่ว่าในส่วนที่ผมเจอก็จะเป็นงานรักษาซะส่วนใหญ่ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่ที่เขามานี่เขามากันอาการหนักมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอคะ
มีหลายระยะเลยครับผมบางที่ไปเนี่ยก็คือว่าเจอแบบผุและปวดด้วย
อ๋อ
ครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเริ่มมีรอยโรคนะครับที่สามารถตรวจเจอแต่ว่าคนไข้ยังไม่มีอาการเลยบางทีคนไข้ยังไม่รู้ตัวว่าอ้าวอันนี้ต้องมาจัดการแล้วหรอต้องรักษาแล้วหรอหรือว่าต้องรอปวดก่อนนะครับ
อืม อ๋อ อืม อืม อืม
ก็จะพบว่าจริงๆเลยเราเจอกลุ่มคนที่เริ่มมีปัญหาแล้วแต่เขายังไม่รู้ตัวว่ามีปัญหาเนี่ยเยอะกว่าครับในส่วน
ค่ะ เพราะว่า เวลาฟันผุส่วนใหญ่มันกินระยะเวลานานกว่าเราจะเริ่มปวดกว่ามันจะมีอาการถูกต้องไหมคะคุณหมอสัญญาณอย่างอื่นเนี่ยเราจะยังไม่รับรู้
ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้อง
นะคะทีนี้คุณหมอบอกว่าเวลาคุณหมอไปลงพื้นที่ตามกองทัพเราไปอยู่นานแค่ไหนคะ แต่ละที่ที่เราไป
อย่างถ้าเป็นหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่นะครับเราจะออกอาทิตย์ละ1หน่วยครับแล้วก็เวียนไปเรื่อยๆปีหนึ่ง36หน่วยก็คือเวียนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม
อาทิตย์ละ 1 หน่วย พอไปลงหน่วยไหนก็จะอยู่ตรงนั้นยาวเลย1 อาทิตย์ 1 สัปดาห์
แล้ว หนึ่งสัปดาห์ใช่ครับวันหนึ่งประมาณ40เคส ครับก็ตะลุยทำ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าในการรักษาอื่นๆเนาะอย่างเช่นบางคนอยากจะจัดฟันเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะมีรักษาอยู่ด้านนอกอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับผมแต่ว่างานที่เขามาเคลียร์กับเราก็จะเป็นงานที่เราสามารถให้บริการได้ในศักยภาพของหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่อะไรเงี้ยครับผมงานที่ซับซ้อนมากๆอย่างผ่าฟันคุดเนี่ยเคลื่อนที่ก็อาจจะยังทำไม่ได้
ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้าทำปุ๊บเราจะต้องดูเรื่องถ้าสมมติว่าเกิดปัญหาล่ะจะส่งให้คุณหมอที่ไหนช่วยดูหรือว่าเกิดเรื่องฉุกเฉินเราจะจัดการอย่างไร
ค่ะ อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องทันตกรรมเคลื่อนที่เนี่ยก็เป็นเทรนด์แห่งอนาคตเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราเริ่มเห็นการปฏิรูประบบสุขภาพไม่ว่าจากสปสช.เองเนี่ยเขาก็เริ่มมีโครงการเกี่ยวกับเรื่องรถทันตกรรมเคลื่อนที่และเตรียมว่าจะจ่ายยังไงได้หรือว่าทาง
อืม อ๋อ
ตัวกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็เริ่มออกกติกาเรื่องรถทันตกรรมเคลื่อนที่แล้ว
อื
แปลว่า
ม
ปกติเนี่ยคนไทยเนี่ยจะต้องจ่ายประมาณ100 บาทครับ
ค่ะ
จากสำรวจนะในการค่าเดินทาง
อืม อืม
ค่ารักษาไม่เกี่ยวนะค่าเดินทางอย่างเดียว100เฉลี่ยต่อหัวประมาณ101จาก
ค่าเดินทางจากบ้านไปคลินิกหรือจากบ้านไปโรง
ไปหาใช่
อืม
พยาบาล
ถูกต้อง
ใช่
ประมาณ100 บาท
ครับถ้าสมมติว่ามีบริการเคลื่อนที่ที่เข้าถึงชุมชนได้ใน
อืม
ค่ะ
อนาคตเราอาจจะเข้าถึงบริการสุขภาพได้ง่ายขึ้นครับ
อืม
แน่นอน
ผมเดินออกมาอ้าวที่หมู่บ้านเรานิดเดียวก็สามารถรับบริการได้แล้วอันนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสเหมือนกันนะครับที่ทั้งคนไข้จะได้รับบริการได้ง่ายขึ้นใกล้ตัวขึ้น
อืม อืม อืม
ค่ะ
นะครับในส่วนคุณหมอเองก็จะสามารถมี พื้นที่ที่จะ ให้บริการได้เยอะขึ้นด้วย
อืม
ทีนี้ไปทางคุณหมอนุ่นบ้างค่ะคุณหมอนุ่นอยู่คลินิกที่ชลบุรี
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ปัญหาที่เราพบส่วนใหญ่เรื่องของสุขภาพช่องปากแตกต่างกันกับในส่วนของคุณหมอเป็กที่เขาไปลงในกองทัพบ้างไหมคะหรือว่าลักษณะคล้ายๆกัน
ต่างนะคะเพราะว่าคนไข้ที่มาที่คลินิกอะค่ะส่วนใหญ่เลยเนี่ยไม่ได้เข้ามาเพราะแบบปวด
ค่ะ อ่า
มาเพราะว่าอยากจะมาตรวจสุขภาพคุณหมอรู้สึกว่าฟันไม่สวย
อืม
อยากจะมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยพาเด็ก ลูกเล็กเด็กแดงนี่แหละมาตัวเล็กๆเลยตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
หลายท่านก็น่าจะทราบแล้วว่าการที่เรามีฟันน้ำนมอยู่ได้นานๆเนี่ยก็จะทำให้ฟันแท้เนี่ยเรียงตัวได้ดีอย่างเงี้ยค่ะก็ลดปัญหาที่จะต้องจัดฟันลูกในตอนโตดังนั้นเนี่ยในแนวป้องกันเรามีเยอะขึ้นค่ะยิ่งฟันน้ำนมเนี่ยอยู่ในช่องปากเราได้ตามอายุก่อนที่ฟันแท้เขาจะขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งทำให้ฟันแท้เราเนี่ย รู้ว่าจะขึ้นตรงไหน
อ๋อ
ฟันน้ำนมเป็นธงของฟันแท้ก็อยากจะฝากทุกคนว่า ช่วยกันดูแลฟันน้ำนมให้ดีค่ะฟันแท้ก็จะดีค่ะ
อันนี้เป็นความรู้ใหม่สำหรับอ้อมนะ <laughs> สำหรับอ้อมเลยค่ะเพราะว่าบางคนนี่อาจจะแบบไม่ค่อยสนใจฟันน้ำนมอันนี้ต้องให้ความสำคัญด้วยอย่างคุณหมอบอกว่า
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
คือลักษณะของผู้ป่วยที่มาคลินิกก็จะเป็นลักษณะมาตรวจฟัน
อืม ใช่ค่ะ
มาเช็คฟัน
ใช่
มาปรึกษาเรื่องที่สีฟันไม่สวย
อยากมีฟันสวยใช
แส่ดงว่าปัญหาที่
ค่ะ
คนที่ไปคลินิกเอกชนค่อนข้างแตกต่างกัน
ใช
จาก
่
หน่วยงานภาครัฐ
อืม
อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งมาจากรายได้
อืม
ของพวกเขาที่สามารถที่จะจ่ายให้กับคลินิกเอกชนมากขึ้นหรือเปล่าความพึงพอใจในการใช้บริการเลยมีมากขึ้นอยากจะมาเจอหมอมากขึ้นแบบนั้นหรือเปล่าคุณหมอ
อืม ค่ะใช่ค่ะก็มีค่ะที่เราจะเชื่อมโยงกับทางสวัสดิการของทางรัฐบาลประกันสังคมอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นกลุ่มของผู้ที่มารับบริการสามารถเบิกจ่ายโดยไม่ต้องสำรองจ่ายอย่างเงี้
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ยเขาต้องเดินทางใช่เขาเดินทางมาคลินิกเขาต้องมีค่าเดินทางมาแล้วเนาะ
ของคุณหมอไม่ต้องสำรองจ่ายเลยอืม ค่ะ
ก็ดีที่รัฐบาลเนี่ยมีส่วนที่ว่า900บาท
ค่ะ
ไม่ต้องสำรองจ่ายเลยในคลินิกที่เข้าร่วม
อืม อืม
กับประกันสังคมค่ะ
อ่า
ค่ะแต่ปัญหาคุณหมอเสริมเลยค่ะ
ครับผม อ๋อผมเสริมนิดหน่อยก็คือว่านอกจากเรื่องความพึงพอใจหรือว่าอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีในส่วนของจริงๆมันเป็นเรื่องของสวัสดิการด้วยว่าเขาเบิกอะไรได้เนาะเหมือนกับถ้าบอกว่าสิทธิ์เบิกได้ต้องไปทำที่โรงพยาบาลรัฐคนไข้ก็อาจจะไปใช้งานบริการเรื่องรักษาที่โรงพยาบาลรัฐด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
ค่ะ อืม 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 อ๋อ
อย่างส่วนจัดฟันอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าเป็นจัดเพื่อความสวยงามหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไม่ได้รวมอยู่ในชุดสิทธิประโยชน์
อ่า อ่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้ที่อยากจะรับบริการเนี่ยก็จะอาจจะต้องไปที่เอกชนเอาไปพึ่งทาง
า ใช
ค่ะ
เอกชนประมาณนี้ครับอันนี้จะ
่
อืม
อืม
เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับว่า
อืม
เนี่ย การรวมสิทธิประโยชน์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
มีความแตกต่างกันเป็นพื้นฐานเลยครับ
อะไรที่มันอยู่นอกเหนือจากสิทธิประโยชน์ปกติเขาก็จะไปเพิ่มเติมจากคลินิก
ใช่ครับ
เอกชนเอา
ใช่
ใช
เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้
่ อืม
ลักษณะของปัญหาที่คุณหมอเจอก็เลยแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นโรค ทั่วไปฟันผุอะไรอย่างนี้ก็ยังมีมาหาคุณหมออยู่ก็ยังมีอยู่
มีค่ะก็ในวัยทำงานค่ะวัยทำงานเนี่ยก็มาพบหมอเนี่ยเกินเกือบครึ่งหนึ่งด้วยการมาขูดหินปูนโรคเหงือกนี่แหละค่ะก็จะเหมือนกันกับทางคุณหมอเป็กเลยก็คืออุดขูดถอนก็ยังพบได้เยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ใช่
คุณหมอเจอผู้สูงอายุมากขึ้นไหมสำหรับคลินิกเอกชนในปัจจุบันนี้
มีค่ะมีค่ะผู้สูงอายุก็มีตั้งแต่มา จะทำยังไงให้ไม่ปวดฟันหรือว่าฟันโยกวันนี้ทำยังไงได้บ้างนะคะถ้าไม่อยากถอนฟันทำยังไงหรือถอนไปแล้วหมอวันนี้จะมาใส่ฟันปลอมรากฟันเทียมก็พบค่ะ
อ๋อ อืม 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 อืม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 อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปดูในช่วงกลุ่มวัยบ้างคุณหมอกลุ่มวัยที่มาพบ
ใช่ค่ะ อืม
หมอฟันมากที่สุด
อืม
นะคะทั้งที่มาแบบเจ็บป่วย แล้วมารักษา
อืม
นะคะกับแบบมาหาหมอเพื่อป้องกันถ้าเกิดเปรียบเทียบ2กลุ่มนี้ลักษณะความแตกต่างของช่วงกลุ่มวัยมันมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอไปก่อนนะคะ
อย่างถ้าของผมเนี่ยส่วนใหญ่ที่ทำงานที่เจอจะเป็นวัยทำงานนะเพราะว่าบางทีก็เป็นทหารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็คือจะชัดว่าของผมมักเป็นวัยทำงานหรือว่าผู้สูงอายุนะที่จะเจอนะครับทีนี้มันจะถ้าไปดูเนี่ย
อืม ค่ะ
survey ของประเทศหรือว่าผมไปนั่งดูข้อมูล HDC มาเนาะว่าปีก่อนหน้านี้ปี 65 กลุ่มไหนที่มาใช้บริการมากที่สุดอะไรเงี้ยครับก็จะพบว่ามันแอบดูยากนิดนึงเพราะมันแบ่งช่วงอายุไม่เท่ากันเนาะแต่ว่าจากผลสำรวจอนามัยและสวัสดิการของประเทศเนี่ยเมื่อปี
ค่ะ
60 ก็บอกว่าเป็นกลุ่ม 6-12 ปี
อืม อ
ผมื
อืม
ม
ว่าส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่า ประเทศเรามีนโยบายต่างๆที่ไปลงที่โรงเรียนเยอะ
อ่า
ทำให้เด็กๆเนี่ยมีโอกาสได้เจอคุณหมอเยอะโดยจากเด็ก
อืม
6-12 ปีทั้งหมดเนี่ยครับประมาณ 18% ที่ได้เจอคุณหมอ
ค่ะ
ก็แปลว่า
อืม
ได้เจอได้จัดการก็น่าจะทำให้เขามีโอกาสที่จะแบบฟันผุน้อยหรือว่า
อืม
ได้รับการรักษา
ค่ะ
ประมาณนั้นครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลฝั่งรัฐ
อืม
อืม
ค่ะคุณหมอนุ่นล่ะคะที่เราเจอกัน
อืม
อย่างคุณหมอนุ่นนี่เป็นคลินิกเอกชนเราเจอกลุ่มวัยไหนมากที่สุดที่มาหาคุณหมอคะ
ค่ะ มากสุดเลยก็จะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานนี่แหละค่ะ
อืม
วัยรุ่นวัยทำงานก็คืออย่างวัยรุ่นนี่ก็ตั้งแต่อายุ12 ปีขึ้นไปนะคะ12ถึง21
ค่ะ
ปีเนี่ยเรานับเป็นวัยรุ่นเนาะ
ค่ะ
คนไข้ก็จะมาในส่วนของ อยากฟันสวยอยากเสริมบุคลิกภาพเพราะว่าจะเริ่มเข้าสังคมละ
วัยรุ่นนี้เขามาเริ่มมาในแบบจัดฟันกันแล้วใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ค่ะเขาจะมาในเรื่องของฟันไม่สวยหมอเนี่ยฟันยื่นฟันเหยินฟันซ้อนฟันห่างเพื่อนล้อ
ค่ะ อืมอืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าซึ่งก็จะนำไปสู่การที่ว่าตรวจดูมีฟันผุไหม มีเหงือกอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเข้ามาแล้วก็วัยทำงานก็จะมีเรื่องของ วีเนีย
อ๋อ
วีเนียเป็นเรียกภาษาไทยก็ผิวเคลือบฟันเทียม ค่ะ
ค่ะ
ใช่เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราแก้แค่เฉพาะการเรียงตัวมันไม่ได้นะคะเช่นว่า
ค่ะ
ฟันเราซี่ใหญ่อะอยากจะฟันซี่เล็กลงหน่อยหมอ
อ๋อ
หรือว่าบางคนเนี่ยฟันห่าง แต่มันดึงมาชิดไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นการปิดเคลือบหรือเติมช่องว่างก็จะมีผลในเรื่องของวัยทำงานอยากจะไปสมัครงานอยากมีความมั่นใจ
ค่ะ อืม
นะคะก็จะมีผลในแง่ของด้านสังคมมากขึ้นค่ะ
อืม อืม